อัปเดตข่าวลิซ่าล่าสุดกันค่ะ โครงการที่ลิซ่าเข้าร่วมบริจาคเงินโคตรจะเลิศเลยนะคะ สวยใจบุญสุดๆเลยค่ะ ถ้าลิซ่าเป็นนางงามคือชนะไปแล้ว 300 เวทีค่ะ เพราะโครงการเลิศไม่ไหวนะคะ จากโปสเตอร์ที่ค่ายได้มาโพสต์ล่าสุดเกี่ยวกับงานขายเสื้อผ้ามือสองของลิซ่านะคะ ในแคปชั่นเนี่ยบอกว่าขอบคุณสำหรับการสนับสนุนอย่างล้นหลาม ขณะนี้ทุกช่วงเวลาการจองเต็มหมดแล้ว แล้วเจอกันวันอาทิตย์นี้นะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนการซื้อจะอธิบายหน้างาน กรุณาทำตามคำแนะนำของทีมงาน รายได้ทั้งหมดจะนำไปบริจาคให้กับ แล้วก็แท็ก Good Neighbors นะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือ พวกเรามาทำความรู้จักองค์กรนี้กันเลยดีกว่านะคะ Good Neighbors นะคะ คือองค์กรพัฒนาเอกชนระดับนานาชาติ ที่ไม่แสวงหาผลกำไรค่ะ ก่อตั้งขึ้นในประเทศเกาหลีใต้ในปี 1991 โดยมีเป้าหมายหลักในการช่วยเหลือเด็กและครอบครัวที่ยากไร้ ส่งเสริมสิทธิมนุษยชน พัฒนาคุณภาพชีวิต ชุมชนอย่างยั่งยืน ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกรณีภัยพิบัติ องค์กรนี้นะคะยังได้รับสถานะ NGO ที่มีที่ปรึกษากับ ECOSOC ขององค์การสหประชาชาติอีกด้วย โดยทำงานให้กว่า 40 ประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศในเอเชีย แอฟริกา และอเมริกาใต้ ดำเนินโครงการด้านต่างๆ เช่น การศึกษาและทุนการศึกษา น้ำสะอาดและสุขอนามัย ความมั่นคงทางอาหาร ความช่วยเหลือฉุกเฉินในภัยพิบัติ การสนับสนุนเด็กด้อยโอกาสผ่านระบบอุปถัมภ์ และการพัฒนาอาชีพ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว ซึ่งโครงการใหญ่ ๆ ที่กำลังรอให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะ ในตอนนี้ก็มีเด็กๆที่ฉนวนกาซาด้วยค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่ลิซ่าได้เข้าร่วมนะ หวังว่าจะไม่มีดราม่าว่าแล้วเด็กไทยล่ะทำไมไม่ช่วย ถ้าศึกษาดูดีๆนะคะ จะทราบว่าลิซ่าเนี่ยมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กไทยทุกๆ ปีอยู่แล้วนะ สานต่อสิ่งที่คุณตาน้องเนี่ยเคยทำมาโดยตลอดนะคะ แถมยังเปิดศูนย์การเรียนรู้ให้กับเด็กๆ ที่มีความฝันในการเป็นศิลปิน ในจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดอีกด้วยค่ะ น้องพยายามช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสในทุกๆที่ทั่วโลกนะคะ ร่วมมือกับหลาย ๆ โครงการ อย่างตอนวันเกิดนะคะ ก็บริจาคของเล่นนะคะ ให้กับโรงพยาบาลเด็กนะ ไม่รู้ว่าวันอาทิตย์นี้เนี่ยลิซ่าจะมาร่วมงานขายเสื้อผ้าด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วทุกคนล่ะคะคิดว่าลิซ่าเนี่ยจะมาร่วมงานนี้ไหมลองมาทายกันเล่นๆดูนะคะ มาคอมเมนต์กันได้ค่ะ ต่อมานะคะ งานแฟนมีตโบ๊ทนะคะ X ลิซ่าที่กำลังจะจัดขึ้นที่ลอสแองเจลิสในช่วงกลางเดือนกรกฎานะคะ แฟนๆผู้โชคดีที่จะได้รับสิทธิพิเศษจากการจับฉลากร่วมสนุกนะคะ จะได้รับที่พักฟรีที่โรงแรมนะคะ แล้วก็ไปพบปะใกล้ชิดกับลิซ่าที่ LA เลยนะคะ ซึ่งช่วงนั้นนะคะมี World Tour พอดีเลยค่ะ รอชมลิซ่าได้เลยนะคะ และยังไม่จบนะคะ เจ้าของโพสต์เนี่ยเขายังเล่าความประทับใจอีกด้วยว่าลิลลี่คนนี้นะคะเขาอยู่ที่ LA กับเพื่อนไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนวันงานอีกนะ เลยบอกกับทางโบ๊ทว่าไม่ต้องจองโรงแรมให้แล้วก็ได้ แต่ทางผู้จัดงานนะคะ ก็ยังยืนกรานนะคะ ว่าจะจองโรงแรมให้เพราะนี่คือสิทธิพิเศษที่พวกเขาเนี่ยควรจะได้รับนะคะ จากการจับฉลากในครั้งนั้นนะคะ มากๆเลยนะคะ คือแบบเขาโชคดีมากเลยนะที่จับฉลากได้โรงแรมนะ เลิศสุดๆไปเลยค่ะ ก็เย็นนี้นะคะ หนูก็มาอัปเดตข่าวลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมไป stream ให้กับลิซ่าด้วยนะคะ อย่าลืมว่าวันนี้นะคะ เป็นวันครบรอบ Rockstar ปล่อยเพลงนะคะ ช่วยกันไป stream กันเยอะๆเลยนะคะ หนุนแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์นี้เช่นเคยค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เย็นนี้ไปก่อนละกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ